ขอดูก่อนโหมดใหม่คือโหมดอะไร
มันเป็นโหมดที่แบบผู้พัฒนาเขาแอบดูพี่อยู่มาตลอดเลยเว้ยจริงๆ
ใช่เหรอ
ใหม่ด้วยเหรอ Gartic
เนี่ยคือสิ่งที่เขาอัปเดตมาให้ไม่ใช่ layer แต่เป็นโหมดใหม่พี่
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวพี่รีบรีบเข้ามาดูเร็วพี่
ศพอันปานีต
มันเป็นการที่เราสามารถวาดตัวละครรวมกันได้พี่พี่รู้เปล่า
What
เออ
อย่าพูดคำว่าตบเยอะกูเกลียดเซนเซอร์
คือโหมดฟิวชั่นบัตร original
เราลองกดโหมดใหม่ดูก่อนได้ไหมอยากเห็นจัง
เราเราชิมโหมดใหม่ปะชิมโหมดใหม่
เราลองชิมชิมลางไง
เอ๊ะโหมดปกติหรือเปล่า
มาเป็นขบวนเลย
เออนี่โหมดปกติ
อ้าว
ปกติเหรอ
อ้าวบอกว่าชิมลางโหมดใหม่
ก็กดผิดแล้วกดถูกวะ
ไม่ไม่ใช่โหมดปกติเชื่อพี่
เอ้ย
อ้าวโหมดปกติเฉย
ที่เราเมื่อไหร่เราจะ move on จากไอ้กบส้มติงนี่นาทีวะ
นั่นสิเข้าใจ
เดี๋ยวเจอกบใหม่กู
กบโดนต้ม
ก้มโดนตอก
ใครโดนตอก
ใครโดนตอก
โอเว่นโดนตอก
อยาก save ตูดมันเป็นโหมดปกติฟุก
ไม่รู้รีบกดเกินไป
เฮ้ยไม่พอ
เวลาไม่พอตัว stickman ไปซะ
stickman อีกแล้วยังไข่แมงวันไม่เสร็จวะโคตรแก
เราเล่นกันติดจริงไหมอ่ะผมยังเจอแต่กบพี่กบเต็มไปหมดเลย
กบอีกแล้วเหรอ
กบเต็มไปหมดเลย
กบติกโฟนไง
รอบนี้พี่จะใส่เพลงอะไรพี่
ใส่หน้ามึงก่อนเลย
เฮ้ยไม่เจอกันนานไม่เห็นต้องดุขนาดนั้นเลย
โอ้
เฮ้ยรู้ไหมว่าสัตว์ใน dungeon กินได้หมดเลยใช่
อันนี้คือมึงเขียนโจทย์เดียวกันหมดเลยปะ
ทำไมอ่ะได้หมูฮะอีกแล้ว
มึงเขียนใช่ไหมพี่สารภาพกับผมไป
ทำไมผมเจอสองรอบ
อะไรพี่เขียนอะไรนนท์
พี่เขียนไอ้นั่นใส่วิกมีไข่ดาวแปะบนหัวอีสกปรกใช่ไหม
พี่ไม่ได้เขียนไอ้สัตว์
เข้าใจแล้วล่ะ
มุมอร่อยอีกแล้วปะเนี่ยเย้ย
พี่ผมอยากว่ามุมอร่อย
อะไรวะเนี่ยเขียนมูฮ่าฮ่าไปเจอคลิปพี่ฟาร์มคลิปแรก
ไอ้มิมจุนเปย์อะทำไมอะทำไมมันถึงกลับมาวะชิบูย่าต้องการอะไรจากมันวะ
โกโจกลับมาได้ปะ
กลับมาครึ่งเดียว
กลับมา
แล้วเราเราสามารถกินจุนเปใน dungeon ได้ปะ
ได้ดิวะ
รสชาติจุนเปเป็นรสชาติไงอะ
เหมือนกบ
อ๋อเป็นญาติกับมูฮา
ใช่
เกี่ยวความเชื่อมจิต
พี่ฟาร์มกินจุนเปมาแล้วเหรอ
ลองแล้วอร่อยมากโอ้ฟุกจะได้ภาพนี้ของพี่นะฟุก
เฮียเลยเนี่ยช่วงนี้มันฝนตกตัวนี้มันขึ้นคล่อมกัน
อ๋อโอ้ยได้ของพี่ เออกากวาดไม่ทัน
เย็ดแม่พี่ฝากสารนั่งเงียบแล้ว
ไม่มีใครวาดทันหรอก
มันกบเยอะจริงว่ะอะไรวะเนี่ย
เออกบเยอะจังอะอันสุดท้ายผมก็ได้กบเนี่ย
จริงคือกูเปิดมากูเจอแต่กบแบบกูวาดแต่กบ
เข้าช่วงหน้าฝนได้ดี
ฮันเตอร์ภาพปิดตามึงเป็นไงอะ
แล้วทำไมมีแต่กูวะ
เออ
ที่กูอยากว่ามึงมากไง
ก็ไม่อยากให้วาดอยู่แล้วป่ะ
ตัวมึงหน้าโง่กว่าจุนเปอีกอะรู้ปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ในยังว่านนท์
จริงจริงผมรักน้องไงน้องไม่ยอมมาร่วมต่อโอเว่นกับผมไง
ทั้งที่ผมวาดโอเว่นอยู่แท้ๆแต่พี่พูดอย่างนี้
ดีมากน้องที่น่ารักละ
วาดลุงอ้วนไม่ทัน
อ่ะ
ไม่ว่าแล้วเกลียดมัน
ไอ้ทำไมกัน
กบโดนต้ม
ก้มโดนตอก
พี่ฟาร์มแปลงร่าง
เอาเวนเลยกูนี่เอง
รู้เลยเป็นอะไร
เอาไม่ฟาร์มได้ด้วย
นี่ไงเรียบร้อย
ว่าแล้วของพี่ฟาร์มจริงด้วย
พี่ฟาร์มกลายร่างเป็นจุนเป จุนเปใส่วิกสีน้ำตาลมีไข่ดาวแปะหัวอีสกปรก
ไอเด็กเหี้ย มันมันอี จุนไปบอยบอย
เทสดีเลยจุนเป
จุนเป
ไม่
เนี่ยออกเลยพี่ตะวันรับไม่ได้ว่าจุนไปเยอะเกินเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี้น่ะ
มันแบบมันเปลี่ยนโหมดไง
เยอะ
ขอโทษครับบอกโหมดใหม่ไง
ได้ด้วยนะเหมือนอารมณ์แบบเรื่องบังเอิญไม่ดีจริง
ยังซ้ำเติม
อย่าซ้ำเติมดิเตอร์เตอร์กาก
ยึดแม่
มันไม่มีสูตรลับอะไรหรอกโปแค่ใส่เนื้อหมาในเกี๊ยวเตี๋ยว
เกียวเตียวซะด้วย
เดี๋ยว
ไลออสกำลังรอกินข้าวกับนางเอก
อ่ะพี่เอง
พี่เป็นนางเอกเหรอ
หมูหาหาอบอบ
พี่พี่เป็นแต่หน้าฝนนะพี่
กลายเป็น monster ไปแล้ว
ออบออบ
ว้าว
ออบออบ
ออบออบ
แมงเม่าอยู่ไหน
มูฮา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 มู
เว้นวักดีว่าไอ้เหี้ยแคโลโล
ผมไม่อยากวาดกบเลยพี่
นี่ก็กบเหมือนกัน
ผู้พันมูฮาฮา
เฮ้ยไอ้รู้ด้วย
ผู้พันแซนเดอร์นะ
ผู้พันแชดเดอร์แต่ก็แบบไม่ได้วาดอยู่ดี
เฮ้ยอะไรน่ะตรงนั้นอ่ะ
พี่เห็นแค่นี้พี่ก็รู้ละอันนี้คือสัตว์ที่ฟลุกชอบ
ไม่
สัตว์ที่ฟลุกชอบมากๆกำลังกระโดดแล้วก็หัวเราะอย่างสนุกสนาน
ไม่ไม่ได้ชอบมัน
ฟลุกชอบ
หน้าฝนกบไม่จำศีลแล้วมูฮาฮ่าฮ่า
ฟลุกแบบไม่อยากวาดแล้ว
อยากว่าแล้ว
นักรบมังกร
กรแบบไหน
ก่อนประตูหรือเปล่า
นักรบมังเก
ไม่ใช่คัมภีร์
กลายเป็นนนเลย
น่ารักน่ารัก
นักรบมังกรหัวแดงตาเขียว
แค่ไม่ถึงฟุกชัวร์
เอาไปพูดเลยตาเหลือง
จริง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 
คือตอนแรก
ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน
ฮันเตอร์จากวาดไม่ทัน
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พี่นนท์โดนตอก
เออต้องอย่างนี้ดิวะโดนซะบ้างโดนซะบ้าง
จากกันหมดแล้ว
โอ้โห
เสร็จแม่งโคตรกากคนวาดต่อไปนายว่าไหมวะ
กูเจอแต่คนวาดไม่ทันกูโคตรเซ็ง จริงครับเพียนเตอร์โคตรแก่จริง
ฮันเตอร์คิงออฟโหลยถ้วย
โหลยถ้วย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 ใส่หัวไปซ้ายโหลยถ้ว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 ย
หมูฮาฮาเลยฮันเตอร์ไหนฮันเตอร์ฮะหมูฮาฮาให้ดูหน่อย
กบโลย
ก้มลอย
พิมพ์ไม่ทัน
ไม่มีโทษด้วยซ้ำอ่ะมึงโคตรกากอ่ะไม่มีไม่มีคำว่าโทษด้วยซ้ำ
พิมพ์ใหม่หลายรอบเลย
รู้ได้เป็นฮันเตอร์อ่ะกบหลุยด้วย
ไลออสสูตรลับตำรับดันเจียน
เอ อเนี่ยอยากเล่นหัวข้อเนี่ย
ดูอยากดู
ดูกันหรือยังเถอะ
ผม
ดูแล้วพี่ถึงตอนล่าสุดละที่แบบโกโจมันเหลือครึ่งนึงอ่ะ
อ่ะแล้วคนละต่อไล่เวท
โอ้ฟุกว่างเปล่าเลยเหรอ
กูว่างเปล่าไปเลย ระวังโดนกูแดกไอ้นี่พวกมึงแก
ถ้ามันปราบจอมเวทไอ้ตรงนั้นแล้วอ่ะมันจะกินจอมเวทป่ะ
กินดิวะ
ไลออสจะแดกมอนทุกอย่างที่ขวางหน้า
มังกิงเข้าไปได้ยังไงวะ
งูอะไรเนี่ยงูหน้าตา
งูใหญ่ดินะงูใหญ่
ใส่อั่วเปล่า
พี่ฟาร์มอมงูเข้าไปได้ไงวะ
กูเหรอ
ความเฉยเลย
เออจริง
ไม่รู้
ลำบากใจเลย
งูเงา
ชิงกบมูฮาฮาไปแทน
เฮ้ยไม่เป็นคนมูฮา
ฝนตกแล้วกบพันเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
ชิมสิ
ไม่ไม่เอา
แซ่บแซ่บนะพวกเนี่ย
เดี๋ยวมันร้อง
กบกบเต็มไปหมดเย้
กบกบเต็มไปหมดเลย
กบเต็มไปหมดเลย
พี่ฟลุกกำลังโดนตอออ
มันตอกยังไง
อะไร
โดนเลย
หยุดนะ
พี่ฮันขี่พี่ฟลุกมูฮามูฮามูฮามู
อ้าวอ้าวว่าไม่ทันโอดอดแก้แค้นอดเลย
จะว่าหนุ่มอ้วนแต่วาดไม่ทัน
โอ้ มันแบบรูปที่หนึ่งวาดไม่ทันรูปที่สองวาดไม่ทันรูปที่สามวาดไม่ทันรูปไหนก็วาดไม่ทัน
โหมดปกติเปล่าวะ
ปกติจ้า
ใช่แล้วสิ
ปกติ
ปะวะ
กูเป็นอะไรโรคคอแดงเหรอคางทุม
จริงครับพี่ว่าไงผมว่างั้น
จริงพี่
จริงครับน้อง
ผมว่างั้นเหมือนกันก็ได้ ไอ้เหี้ยคุยแชทกันแล้วเอ็มเอ็มเค
ไม่ข้างหลังมันจะ
วาดกบมาให้ด้วย
ไหนอะพวกโหมดใหม่อะ
ไปไปโหมดใหม่
เว้ยเลย
อันนี้อันนี้คือเล่นโหมดกบหรืออะไรอะ
เอ้ยโอ้โหผมไม่ให้โอกาสพี่กดหยุดอัดแล้วอัดใหม่เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยมันมีว่าหัวแล้วมีเส้นที่จะต่อกันนี่
อะไรเล่นไงอ่ะ
อ๋อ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 ใครได้ส่วนไหนกันบ้างนี่
หัว
เอาได้
ผมได้หัวพี่มันจะได้หลายๆส่วน
โดนนะมึงวาดหัวด้านมาแล้วกูจะชกนะ
ฉันละเกียดเด็กเส้นดีอย่างเธอจริง
อย่าวาดตัวมัดคอร์ดตัวเองทำไมเราไม่วาดตัวมัดคอร์ดตัวเองกัน
เนี่ยผมกำลังวาดอยู่
ได้ส่วนหัวหมดนะแล้วก็น่าจะต้องไล่ลงไปปะ
น่าจะไล่แต่ละส่วนลงลงไปแล้วรวมกันแน่เลยผมว่า
จริงครับพี่ว่าไงผมว่างั้น
คุย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงด่ากูเหรอ
ไม่เมื่อกี้ผมบอกว่า
เจอหน้ากันก็ไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้ตีลูกหน้ากูได้เลย
วางมวยเลยวางมวย
เออมึงกูแล้วพี่ไอ้เหี้ยฟาร์ม
โอ้ยเหี้ย โดนใจเย็นใจเย็น
อันนี้อันนี้อันนี้เกิน
เมื่อกี้พี่บอกว่าไม่ต้องเรียกพี่ผมก็นึกว่าพี่ให้
โอ้โห
ขอโทษครับพี่โทษครับโทษครับพี่ไม่ผมไม่ตั้งใจพี่เมื่อกี้แค่เจตนา
ตีลูกหน้า
กูรู้มึงเก็บกดมานานกูขอโทษ
ไม่เคยโกรธพี่ไม่เคยโกรธพี่ชายน่ารักเสมอ ยุคไหนแล้วคุณมาพูดอะไรอย่างนี้ได้ไง
จริง
อะไรอ่ะตัวเหรอ
ไอ้เหี้ยด้านบนมันคืออะไรวะน่ะ
หัวเหรอ
พี่
มองไม่เห็นเลย
โจเหลือครึ่งล่างครึ่งเดียวอ่ะพี่ทำไงอ่ะเราผมจะวาดตัวไงอ่ะ
กูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยใครว่าตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดาว่าอย่างนี้แล้วกันนะ ไม่นะ
ไม่
ส่วนกางเกงไม่นะ
ใครจะโดนกูกางเกง
ไม่รู้ว่าภาพด้านบนคือเฮียอะไรเติมอย่างนี้ไปเลย
ไม่รู้ด้านบนเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่มึงมีนมละ
นมกระตูดที่ชอบอะไร
ชอบมึงไง
ไม่ชอบอะไรเลย
เฮ้ยมีโนตฮันเตอร์อย่ายุ่งดีคนโง่คนรัก
เขาเขาจีบกันอยู่ไอ้เหี้ย
เออหลวยโทษเอาฮันเตอร์
ถ้ามึงเอาหน้าเขามายื่นเดี๋ยวกูจีบมึงไปด้วยเลย
เออแย่
เดี๋ยวเตือนลองแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยข้างบนมันคืออะไรกู
ผมเห็นแค่สีเนื้อ
อันนี้มันวาดขาถึงเท้าเลยป่าวะอ่ะพี่เสร็จละส่งละ
วัน
พี่หมดใจ
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่ได้หมดใจ
นี่มันคืออะไรดูไม่ออก
ขำหรือเปล่า
อ๋อผมรู้แล้วมันเล่นยังไงมันต้องต่อกัน
มึงก็ควรจะรู้แต่แรกนะบอกว่าหัวกลางตัว
โอ้
จะจบตายอยู่แล้ว
มันขึ้นอยู่ว่าส่วนหัวส่วนลำตัวส่วนขาแบบมันแบบโอ้ยผมรู้แล้วต้องเลยโอ้โหกู
ภาษาไทยอ่ะมึงเวนเต้อะภาษาไทยมึงไม่แข็งอ่ะก็คือตอนแรกอ่ะคนพัฒนาเขาแบบดูคลิปพี่ฟ้าเลยแบบว่าอุ้ยฟิวชั่นทำไมเราลำบากกันจังเลยเดี๋ยวเราทำหมดนี้ให้เขาเลยแล้วกันอะไร
เออ
ชัวร์
เกลียดศูนย์ภาษาไทย
แล้วมึงพูดมึงพูดภาษาอะไรอยู่ขโมยเปรียไมบรออย่างเงี้ยน้ำหมดพี่อยากลงไปเอาน้ำ
เอาพี่แทนไม่ได้เหรอ
คลิปเรียวอันต่อไปขอมุกเมื่อกี้นะพี่
จริงเหรอ
เออแบบพี่ผมหิวน้ำจังเลยครับ
เฮ้ยมาดูกัน
เอออยากรู้จังหมดนี่จะเป็นไง
เป็นไงวะ
อืมมันยังงงๆอยู่
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยฟุกพี่ขอโทษพี่แบบพี่ไม่รู้
ผมว่ามัน work นะจริง
เฮ้ยโกคูไม่เสริมน้องมา
โกคูภาคไหนเนี่ย
รวมร่างกับจีจี้
มู
เฮ้ยต้องออกมาดูดีนะ
ไม่ใช่ฝั่งว่าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ฮาวอ่ะ
ภาคไหนเนี่ย
ภาคไหนก็
เนี่ย
เหี้ยอย่างชอบ
ภาคไหนวะฟุก
ตบไปได้
นี่ไงฟุกโกคุงมูฮาห้าบี
โคตรดีอ่ะพี่มัน
เป็นโหมดที่น่าสนใจมาก
แล้วมันต่อกันให้ดีด้วยนะ
ไม่อะกูคู
นอนได้ดิ
ๆทัวร์ทัวร์ที่สง
เออสวัสดีส่ง
ไม่เห็น
เฮ้ย
โอ้จบแล้ว fail แล้วอ่ะนนนน fail แล้วอ่ะ
เลยโอ้
นน fail แล้ว
อะไรอะอะไรงอกมา
ไม่น่าต่อกันได้ปะ
ลืมเย็บติดกันเลย
โอ้
ผมว่าเหมือนตะวันเหมือนกันเนี่ยวานไปถึงเส้น
อัลบั้มของหยุดต่อโอเว่น
วานไปถึงเส้นอ่ะ
เอ้า
เป็นเป็นอะไรนั่นแหละ
สือ
กระสือ
ว่างเปล่าพี่จะ
เรียบร้อย
กูบอกเลยเหี้ยอย่างฮาตัวเนี้ย
เย่แล้วเย่แล้ว
กระสือ
กูบอกเลยว่านี้อย่างฮากูบอกเลย
กูก็นึกว่าชุดไอ
เหี้ยพี่โกโก้มึงสั้นเหรอ โกโจนะ
วาดอนาโตมีดูนะฮะ
คนที่ชอบอนาโตมีร้องไห้กันสิเมื่อกี้บอกเลย
ก็หยุดขำแป๊บนึงเลย
<laughs>
ไอ้ ยอมตายห่า
พี่ผมเป็นโคตรหาท
โอเคพร้อมแล้ว
เรื่องเมื่อกี้วอร์มเมื่อกี้วอร์มเฮ้ย
เฮ้ยเอง
อาจจะออกมาดี
มันไม่ถึงเส้นน่ะ
เออ
ำมันถึงมันถึงไอ้เหี้ย
ตอนแรกลากเลยเส้นแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่เลย
แต่ถุงน่องด้วยนะ
แล้วนี่มัน
ฉันเองฉันเองอ่ะอือ
ฟัง ฟัง
อันเตอร์สนใจไหมถ้าสนใจแล้วก็เสียบกันไปที่ตูดของฉันเลยสิ
ยิว
โอ้ยปวดคอ
เนี่ยจริงด้วย
โอ้ย โดเรมอน
เ
เออมันฉีกด้วยนะ
ผมเห็นวางสั้น
เฮ้ย
สัตว์พันธุ์ใหม่
เราสร้างอสูรอีกแล้วพี่อสูรอีกแล้ว
โอ้ย
มัวห้าดิฟ
นี่ผมปวดหัวแล้วว่ะพี่ไม่ไหวว่ะ
เอ้ยกูไมเกรนขึ้นเลย
ปวดหัวเลย
ขอยาพาราหน่อยดิ
เฮ้ยเป็นเทนบลูไฟ
เบเทนอ่ะ
ผู้หญิงอาเทนา
อะไรมึงว่าอะไรไป
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ยมีกล้อง
เอายังไง
ได้อยู่มันก็กล้าม
ได้อยู่เลย
เฮ้ยเราได้เด็กเหี้ย
อะไรนะ
ว่าส่วนล่าง
อย่าลืมไปเซ็นเซอร์นะครับ
ให้มึงว่าแต่ตัวพี่ใน Gartic Phone นะครับ
ฉันเองอ่ะเอ้ยน้ำสดคุ้งอ่ะ
ว่าตัวเองน่ารัก
โอ้โหแล้วคนวาดต่อดีด้วย
เฮ้ยเอาหมดไอ้
เนี่ย
เนี่ยอสูร
เหี้ย
สีเนื้อผมคิดว่าผมคิดว่าขาเลยเลยต่อมันเป็นขนนักแข่ง
ข้างขึ้นหรือข้างแรมพี่ฟาร์ม
กลัวสีข้างขึ้นดิวะระวังไว้เลยทันจิโร่กูจะแดกหัวมึง
พี่จะไม่หมดอีกเหรอ
ไอ้ปวดคอใช่ไหมเลย
โอ้
อะไร
โอ้
มันไม่เข้าใจอะไร
เอากัน เฉยเลย
นี่กูบอกเลย
วาดไม่ทันเลย
กลับไปดูกันเถอะ
เนี่ยกูชอบ
โกคู
นมของนาย เอานมไปแลกยุคสมัยใหม่แล้วยังไงล่ะ
อ่านว่านางเข้มๆเท่
ผมวาดไม่ถึงเส้น
เหี้ย
เวลาไหนเนี่ย
พี่แบบ
มีคนต้องตัดครึ่งตัวไง
กูปวดคอมากเลยมึงรู้ไหมโอ้ย